เพิ่มผู้ติดตาม Facebook หนึ่งหมื่น คนได้ง่ายๆ ภายใน หนึ่ง นาที สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในคลิปนี้ก็จะมาสอนทุกท่าน เพิ่มผู้ติดตามใน Facebook ของเรา อันดับแรกให้เราเข้าไปที่เฟซ จากนั้นให้ไปที่ขีดสามขีด มุมบน ขวามือ กดไปที่โปรไฟล์ของเรา ทีนี้ให้เราเนี่ยเลื่อนลงนะคะ แล้วก็กดไปที่แก้ไขรายละเอียดสาธารณะ กดเลื่อนลง จะมีหัวข้อคำว่าลิงก์สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เคยเพิ่มลิงก์เลย บริเวณนี้ก็จะไม่โชว์นะคะ เนี่ยบริเวณนี้ก็จะไม่มี ทีนี้วิธีการก็ให้กดคำว่าแก้ไข น้ำจะลบผู้ติดตามเดิมน้ำออกนะคะ แล้วก็เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่น คนใหม่ ทีนี้วิธีการก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาที่คำว่าเพิ่มลิงก์ทางโซเชียล เลือกไปที่คำว่าเพิ่มลิงก์ทางโซเชียล และเลือกไปที่คำว่าแพลตฟอร์ม เลือกไปที่คำว่าแพลตฟอร์ม ทีนี้ค่ะทุกคนก็ให้ทุกคนเลือกไอคอนของผู้ติดตาม Facebook ของเรานะคะ อันไหนใกล้เคียงกับแบบของจริงที่สุดก็เลือกอันนั้นเลย อันนี้ของน้ำก็ไม่รู้ว่าอันไหนแต่ว่าเดาๆไปก่อนเนาะ น่าจะ อ่า ทีนี้ก็ใส่ไปใส่คำว่าชื่อผู้ใช้กดแตะเข้าไปค่ะ ทีนี้ก็พิมพ์ตามน้ำได้เลย พิมพ์ว่ามีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น คน อ่าแต่อันนี้ของน้ำมันไม่เหมือน เดี๋ยวน้ำลบออกแล้วเพิ่มใหม่ ไปเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มลิงก์ทางโซเชียล ไปที่แพลตฟอร์ม จะเอาที่มันเหมือนของจริงที่สุด เอาที่เหมือนของจริงที่สุด เดี๋ยวลองลองลอง ตัวนี้ไหม มีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น คน โอเค ได้แล้ว ทีนี้นะคะวิธีการ หากเราพิมพ์คำว่ามีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น คนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราไปที่คำว่าบันทึก อยู่มุมบนขวามือเลย กดบันทึก ทีนี้ให้เรากดออกค่ะทุกคน และ refresh อ่า ทีนี้นะคะ ก็จะเห็นเลยว่า Facebook ของเราเนี่ยมีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น คน เป็นที่เรียบร้อย ง่ายๆ ภายใน หนึ่ง นาที สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ